มาครับ มื้อนี้ข้าวแลง งานกลับมา กลับบ้าน ข้าวเย็น วันนี้เสนอเมนู ทอดปลาทู ปลาทู ปลาทูทำไมมีตัวเดียว อีกตัวหนึ่งแบ่งให้ลูกกิน แล้วก็ ป่นปลาดุก ป่นปลาดุก เมนูเดิม แช่ตู้เย็นไว้ กินได้หลายครั้ง ส้มผักครับ ผักดอง ส้มผักกาด ลวก อะไรอะ ดอกกระเจียว อันนี้ อันนี้กาดซอมลวก มื้อนี้มีของหวานนะครับ ภรรยาคนสวยเป็นคนทำ นึ่งบักอึ ของหวาน อ่ะ ใส่กับข้าวเหนียว เต็มติ๊บ ยี่สิบบาท <laughs> บ่เต็มติ๊บแม่ ยี่สิบบาท อ่ะ พิเศษครับ พิเศษมื้อนี้ หลายคลิปบ่ได้เฮ็ด บ่ได้มี แต่เห็นคลิปบ่าวเหินเพิ่น เพิ่นกินอยู่ ขออนุญาตบ่าวเหินเด้อครับเด้อ กินแบน <laughs> เอา โบกก่อน กินเป็นยาครับพี่น้อง ยาดองกินเป็นยา กินกายมันก็เป็น เป็นโทษ กินให้ตายมันก็ตายได้เหล้าฮะ อย่าไปสู้ครับ เหล้ากับรูอย่าไปสู้กับมัน <laughs> คำพังเพยที่สอน <coughs> กระทาชายทุกคนทุกท่านนะครับ เหล้ากับรูอย่าไปสู้กับมัน จะได้กระสู้บ่ได้ อืม ป่นปลาดุกหลายมื้อเลย ใส่ตู้เย็นไว้ครับ แช่ฟรีซแช่หยังก็ได้ ว่าตกขึ้นเลื่อนให้ไปเลย มันเป็นแผ่นดินไหวซะบ่ <coughs> มาหินอ่อน ห้องพื้นพอดี ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวลวก เนี่ยว่าแก่โพดวะครับ ไปซื้อตลาดนะ ซื้อร้านค้า อืม อืม มันออกกึ่งกึ่งคา <coughs> เอาไฟดับอีกแล้ว ออกกึ่งกึ่งคา คาอ่อน <coughs> จะมากลิ่น ซอฟต์ๆลงมาครับ แซ่บ โอเคเลย ดอกกระเจียว หากินยากเลย อันนี้ผักกาดซอมครับ ผักกวางตุ้ง อันนี้ว่า <coughs> ทอดปลาทู เข่งหนึ่ง <coughs> สี่สิบห้าสิบ ห้าสิบห้า ก็มี เมื่อก่อนนะ <coughs> คนจนเท่านั้นที่กินปลาทู กินทอดปลาทู คนไม่มีรายได้คน ทุกอย่างละ ไปซุมือนะครับ ปลาทูแพงว่าง่ายๆบ่แม่นว่าอวดร่ำอวดรวยว่ามีเงินซื้อปลาทู อยาก กันตับกันไตซื้อ <laughs> เข่งหนึ่งสี่สิบห้าสิบ ไม่เป็นไร เราผู้บริโภคก็ อยากซื้อกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีเงินซื้อก็ซื้ออันไหนซื้อบ่ได้เขาก็บ่ซื้อเขาก็บ่กิน <coughs> ก็ลดละความอยากลง เขาก็กินสิ่งที่เขามี มันก็อยู่รอดได้คือกัน <coughs> บ่แม่นว่าแบบ อยากกินแต่ ของแพงๆของดีๆ <coughs> คนกินไข่ปลาคาเวียร์ผมว่า เปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะมันบ่มีคนเฮ็ดวิจัย บ่มีสถิติ พิสูจน์ไว้ คนกินคาไปไอ้ไข่ปลาคาเวียร์ คนกินไข่ปลาคาเวียร์ทุกวัน <coughs> จะอายุยืนเท่ากับคนกินปลาแดกบ้านอีสานบ้านผมไหม หรือ กินผักกิน กินอย่างภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ แล้วเขากินแบบ ธรรมชาตินะนะ อืม น่าคิด เพราะฉะนั้น ราคามันไม่ได้ แม่นอยู่หรอก <coughs> ที่มันแพงที่มันดี กับแม่นอยู่ดี แต่ถ้า สำหรับเราเนี่ย คนที่ ฐานะบอถึง สิ่งเหล่านั้นเขาก็ไม่ต้องไป กินคือเขา กินคือของเขาเนี่ย ป่นปลาดุก ส้มผัก แค่นี้ก็แซ่บแล้ว ก็ผ่านไปอีกวัน อีกมื้อหนึ่งที่อร่อย ก็เลยนำความ นำพาความอร่อยมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน <laughs> ยอด ยอดเบิ่งใน YouTube บางคลิป สอง สองอีหลีเด้ บ่มีมุก สองอีหลี บางคลิป อืม หลักร้อยก็มี หลักพันก็มี แต่ว่า แต่ว่าสุดท้าย คือ YouTube ต้องการ <coughs> ผู้ติดตามด้วย อืม กดไลค์ กดคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้ กฎของ YouTube เยอะอยู่ อ่ะ ก็เฮ็ดไป อุ้ย หลุดมือ ผักดอง บ่ฮู้สูตร เฮ็ดบ่เป็น บ่บอก <laughs> บ่มีหยังบอก อื้อ แซ่บอีหลี อันนี้ก็แซ่บ มันก็แซ่บนี่ครับ บรรยากาศก็ได้ กินอยู่บ้านครับ มีสวนผลไม้ มีบ่อปลา มีไม้ดอกไม้ประดับปลูก กระทกรก นี่นั่น แคคตัส มีความสุขครับ เลิกงานมา หาความสุขได้แบบใด ก็แค่นี้เอง ชีวิตเฮา เดี๋ยวก็ โทษเถาะ เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตายไปจากโลกนี้ หาความสุขไว้เถอะ คุณหาความสุขจากการกิน คุณก็กิน คุณชอบเที่ยว คุณก็ไปเที่ยว คุณชอบทำอะไรก็ทำเถอะ ขออย่างเดียวอย่าเดือดร้อนคนอื่น อย่างเช่น เออแม่แล้วก่อยมัก กินเหล้าฟังเพลง บ้านเจ้าอยู่กลางบ้านหรือ หรือจังไหน ไปเหมาหมอลำซิ่งมา เปิดเพลงฟังเพื่อความสุขของเจ้าของ มันรบกวนคนอื่น ก็อย่าเทศ อย่าทำ แค่นั้นเอง มีกติกาเขาต่อตัวเองต่อสังคม แค่นั้นก็พอละ เคารพคนอื่น เท่ากับ เคารพตัวเอง <coughs> ผมว่า <coughs> ถ้าทำ ประมาณนี้ได้นี่มันก็น่าจะอยู่ในอยู่ได้ในสังคมในโลก ใบนี้ที่สวยงามนะครับ โลกที่สวยงามใบนี้นี่ต้อนรับทุกคนที่ มองเห็น ในด้านที่สวยงามของโลก ถ้าคุณไปมอง ยังไงคุณก็ไปมองแค่ แง่ลบของโลกของคนของ อะไร สุดท้ายคุณก็ จมอยู่กับความทุกข์ความลบ อคติของพวกคุณนั่นแหละ คุณก็ไม่มีวันที่จะมองมองในมุมบวกของโลก ฮะ กินเขาได้ไง เดี๋ยวบอกอหย่างวะ ขอโทษครับ อ่ะมากลับมา กลับมากลับมา เขาก็ป่นปลาดุกครับที่เขา โอ้สุดยอดดี อืม อย่าลืมนะครับ มีป่นปลาสูตรอ่าอีสานบ้านเฮาอีหลี มีส้มผัก มีผักลวกแล้วแต่ท่านจะหาได้ อันนี้ปลาทู ปลาทูทอดเข้ากันอีหลีครับ อืม สรุปอีกอันหนึ่งคือ <laughs> อหยังแซ่บกินโลดครับ ตราบใดที่มีชีวิตอยู่ เลี้ยงดูพ่อแม่ <coughs> ครอบครัว เครือญาติ เพื่อนฝูง <coughs> คุณทำได้ เท่าไหร่คุณก็มีความสุขเท่านั้น เพราะ อ่า เดี๋ยว พอคุณทำไปแล้ว ให้คุณมาย้อนนั่ง นึกสิ่ง นึกถึงสิ่งที่คุณทำ สิ่งดีๆ แล้วคุณจะมีความสุข แล้วคุณจะมีพลังในการทำอะไรดีๆต่อไป อืม อืม แซ่บดี หัวปลาทู หลายคนหมายปอง ตามัน ผมก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะหมายปอง ตาปลาทูเหมือนกัน เห็น โอ้ ขออนุญาตเว้าถึงบ่าวเหินอีกนึง เห็นบ่าวเหินเพิ่นเฮ็ดอันขับเขาใหญ่ๆเหรอ ป๊าดโธ่ผมบอกซื่อนะผมกดไลค์ให้เพิ่นอยู่เทื่อนึง บักอีนี่มันสะใจดีครับพี่น้อง แต่ว่า <coughs> ผมบ่กล้าคือเพิ่น แต่กับ เติบอยู่ เนาะบ่าวเหิน เอาพอกันเจ้ากับข่อย งัด <laughs> ย่อมๆขออนุญาตบ่าวเหินนะครับเด้อ อืม ผมเบิ่งอยู่ ติดตามอยู่ อืม กินคำใหญ่ๆเนี่ยมันเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง หลายคนบอกว่า เป็นคนมูมาม กินไม่สุภาพ ความมักบ่คือกันพี่น้อง ความชื่นชมก็ไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่ามองว่าการกินคำยังไงหรือกินแบบจบสามจบสามอย่างเงี้ยนะ ไม่มีมารยาทหรอวะ เจ้าก็ไม่ต้องเบิ่งเลย อย่างคลิปเกาหลีหรือ <coughs> ส่วนใหญ่เกาหลีกินแบบสาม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  แสดงถึงความอร่อยเนาะ อาหารที่กิน แล้วให้คนที่ดูนะ รู้สึกอยากอาหารไปด้วย รู้สึกมีความสุขในการดูคลิป ผมก็หวังอย่างนั้นแหละครับ หวังว่าอยากให้คนที่ดูคลิปผม ในการกินแต่ละมื้อแต่ละคลิปแต่ละอะไร อยากให้มีความสุขในการดูคลิปที่ผมกิน เรามีความสุขร่วมกันในการกินครับ สรุปวันนี้ ลาด้วยหัวปลาทูหัวปลาทู <laughs> บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ